เวลาที่เหยียบคันเร่งรถ แต่รถกลับไม่เคลื่อนที่ไปไหน คุณว่าอาการนี้มันน่าหงุดหงิดไหมคะ หลายคนกำลังใช้ชีวิตแบบนั้น มีแรง มีไฟ แต่รู้สึกเหมือนตัวเองยังติดอยู่ที่เดิม ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะไปต่อแบบไหน วันนี้จะเล่าให้ฟังถึงแนวคิดจากคุณแดนมาเทลค่ะ ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ผ่านจุดติดขัดมาหลายครั้งในชีวิต แดนมาเทลไม่ได้เริ่มต้นชีวิตในเส้นทางที่ราบรื่นเลยค่ะ เขาเคยติดยาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ต้องเข้าออกศูนย์บำบัดหลายต่อหลายครั้ง และยังเคยถูกจับเข้าคุกตั้งแต่อายุเพียงแค่ 17 ปี แต่ชีวิตของเขาที่เคยอยู่ในจุดที่มืดมนมาก จนไม่มีใครคิดว่าคนแบบเขาจะสามารถกลับมาได้ แต่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะด้วยการลงมือทำอย่างหนัก เรียนรู้จากความล้มเหลว และสร้างธุรกิจจากศูนย์ จนกลายเป็นผู้ประกอบการระดับโลก และเป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ที่ประสบความสำเร็จ และปัจจุบันเขาก็ยังกลายเป็นโค้ชให้กับเจ้าของธุรกิจหลายพันคนทั่วโลกอีกด้วย ประสบการณ์ชีวิตที่เต็มไปด้วยบทเรียนในวันที่ติดหล่มแบบนี้ และในวันที่พุ่งทะยาน คือสิ่งที่คุณแดนได้ถ่ายทอดออกมาเป็น 8 ขั้นตอนที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ค่ะ เชื่อว่าเนื้อหาในวันนี้จะช่วยให้ใครก็ตามที่รู้สึกติดอยู่กับที่สามารถค่อยๆปลดล็อกตัวเองได้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเคลียร์พลังงานของตัวเองกันก่อนนะคะ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกติดขัดอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะว่าเราขี้เกียจ ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เอาไหน แต่เพราะว่าเราแค่ยังไม่มีแรงส่ง พลังที่จะใช้ผลักตัวเองออกจากจุดที่ย่ำอยู่กับที่มันยังไม่พอ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเริ่มต้นด้วยการโทษตัวเอง อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองจากช่วงที่คุณกำลังเหนื่อย เพราะแค่คุณเริ่มต้นเข้ามาฟังคลิปนี้ คุณก็ชนะใจตัวเองไปได้แล้วตั้ง 70% ค่ะ อีกแค่ 30% ที่เหลือ เราจะพาคุณไปเอง การเริ่มต้นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังทำไม่ได้ และตอนนี้คุณได้เริ่มแล้วค่ะ ขั้นตอนในการหลุดพ้นจากความรู้สึกติดขัดของแดนมาเทลข้อแรกก็คือ เอาทุกอย่างออกจากหัวค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เขาบอกว่าการระบายทุกอย่างที่อยู่ในหัวของคุณลงบนกระดาษ ซึ่งมันจะทำให้คุณเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจน เพราะการที่คุณเห็นชัดเจน คุณจะสามารถจัดการกับมันได้ค่ะ ข้อ 2 เอารายการทั้งหมดที่คุณเขียนในข้อ 1 มาจัดกลุ่มสิ่งที่คล้ายกัน เข้าด้วยกัน อย่าทำอะไรสเปะสปะ เช่น คุณเขียนว่าจะไปทำธุระแล้วค่อยกลับมาเขียนงานต่อ จากนั้นค่อยโทรหาลูกค้า ทุกอย่างพวกนี้ควรถูกจัดรวมกัน งานที่ต้องโทรควรทำพร้อมกัน งานที่ต้องสร้างสรรค์ก็ควรทำพร้อมกัน ส่วนธุระส่วนตัวก็จัดอยู่ในหมวดเดียวกัน ข้อ 3 หลังจากที่ได้รายการและจัดหมวดหมู่เรียบร้อยแล้ว มาจัดลำดับสิ่งที่ต้องทำค่ะ เมื่อคุณเอาทุกอย่างออกจากหัวแล้วเขียนลงบนกระดาษ ขั้นตอนต่อไปก็คือการจัดลำดับความสำคัญค่ะ ข้อ 4 เมื่อคุณจัดลำดับความสำคัญเรียบร้อยแล้ว ก็ให้มาลบสิ่งที่ไม่สำคัญค่ะ เพราะถ้ามันไม่ใช่แน่นอน คุณก็ควรต้องลบมันออกไปอย่างเด็ดขาดค่ะ เมื่อจบขั้นตอนที่ 1 ตอนนี้คุณก็จะมีแผนที่ชัดเจนแล้ว คุณต้องกลายเป็นคนที่สามารถทำให้แผนนั้นเกิดขึ้นได้จริง ซึ่งเราจะนำไปสู่ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ คือการยกระดับตัวตนของคุณ เมื่อพฤติกรรมกลายเป็นตัวตนของคุณ คุณจะลืมไปเลยว่ามันคือสิ่งที่คุณต้องทำ เพราะว่ามันเป็นตัวคุณไปแล้ว คนส่วนใหญ่กังวลเรื่องการไปยิม ไปออกกำลังกาย แต่พอคุณได้ทำมันทุกวัน คุณจะรู้สึกประหลาดถ้าไม่ได้ทำ แดนบอกว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ก็คือ ตัวตนสำคัญยิ่งกว่านิสัย คนส่วนใหญ่คิดว่า เมื่อฉันมีจุดๆๆฉันจะทำจุดๆๆแล้วฉันจะเป็นจุดๆๆแต่วิธีของแดนก็คือ คุณจะต้องย้อนกระบวนการนี้กลับ คือการที่คุณต้องเป็นคนคนนั้นก่อน แล้วจึงทำสิ่งที่คนแบบนั้นทำ และสุดท้ายคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ การเป็นคนมีวินัยตื่นแต่เช้าฝึกซ้อม เพราะนั่นคือตัวคุณ แล้วคุณก็จะได้ฟิตเนส ได้เงิน ได้ความสัมพันธ์ อย่ารอให้คนอื่นทำให้คุณดูเป็นตัวอย่าง คุณต้องเป็นตัวอย่างนั้นด้วยตัวเองก่อน และสิ่งสำคัญคือคุณต้องทำสิ่งนี้ทุกวันค่ะ และพูดกับตัวตนของคุณออกมาดังๆ เพราะคุณคือบทสนทนาที่คุณพูดกับตัวเอง คุณพูดแบบไหนกับตัวเอง ตัวตนของคุณจะเป็นแบบนั้น และถ้าคุณไม่ปกป้องตัวเองด้วยคำพูดที่ดี ตัวตนของคุณก็จะพังลงทันทีเช่นกัน และมันจะนำเราไปสู่ขั้นตอนที่ 3 คือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคุณค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะว่าถ้าคุณยืนอยู่ในตู้แช่แข็งขนาดใหญ่มาก แล้วคุณหนาวจะตายอยู่แล้ว แต่คุณพยายามพูดกับตัวเองว่า ฉันอบอุ่น ฉันอบอุ่น มันไม่สำคัญว่าคุณจะนั่งสมาธิหรือว่าพูดคาถาหรือสวดมนต์บทไหน แต่ถ้าคุณยังอยู่ในตู้แช่ คุณก็ยังหนาวอยู่ดี แต่ถ้าคุณเดินออกจากตู้แช่เราเข้าไปในห้องอุ่น คุณก็จะอุ่นขึ้นทันที มันไม่ใช่เรื่องของการคิดบวกอย่างเดียวค่ะ บางทีคุณต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมจริงๆ แดนบอกว่าเวลาที่เขารู้สึกติดขัด เขาจะมองรอบๆตัวแล้วถามว่า อะไรในชีวิตฉันหรือคนรอบตัวที่ทำให้ฉันรู้สึกติดขัด ซึ่งเขาได้แยกสภาพแวดล้อม 3 แบบที่เราจะต้องเป็นนายมันให้ได้ ซึ่งก็คือ ข้อแรก สภาพแวดล้อมทางกายภาพ เช่น ถ้าคุณอาศัยอยู่ในบ้าน ห้องครัว ตู้กับข้าวของคุณ เคลียร์ดีหรือยัง มีอาหารเก่าๆ หรือของกินที่ไร้ประโยชน์เก็บไว้ที่คุณไม่ได้เคลียร์ทิ้งหรือเปล่า หรือวางนาฬิกาจับเวลาบนโต๊ะทำงาน บังคับให้ตัวเองต้องทำงานอย่างจริงจัง หรือแม้กระทั่งบางคนเตรียมชุดออกกำลังกายไว้ก่อนนอน เพื่อให้ตื่นมาพร้อมออกกำลังกายได้เลย เป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกคนก็คงจะเรียนรู้มาอยู่แล้วว่าการหลีกเลี่ยงเนี่ยมันง่ายยิ่งกว่าการต่อสู้กับมัน เช่นเดียวกันกับการเอาของกินที่ไร้ประโยชน์ออกไปจากตู้เย็น มันอาจจะดีกว่าการที่คุณเปิดตู้เย็นมาแล้วต้องทนต่อสู้กับความอยากกินทุกครั้งไป สภาพแวดล้อมที่2ที่เราต้องเอาชนะให้ได้ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมความสัมพันธ์ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเพื่อนหรือครอบครัว แต่รวมถึงที่ปรึกษาด้วย อย่างเช่นหนังสือที่คุณอ่าน ช่อง YouTube Podcast ที่คุณฟัง เวลาที่คุณรู้สึกติดขัด ลองถามตัวเองว่า ฉันกำลังเสพอะไรอยู่ ฉันกำลังฟังอะไร ฉันกำลังดูอะไร การจัดการฟีดใหม่ของฉัน เช่น กด unfollow บางสิ่ง และเลือก subscribe ในสิ่งที่ช่วยให้ฉันเติบโต จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการทดสอบความสัมพันธ์ของคุณกับตัวคุณเองค่ะ ว่าคุณรู้จักตัวเองแค่ไหน เข้าใจความต้องการของตัวเองมากแค่ไหน การจะมีสภาพแวดล้อมของความสัมพันธ์ที่ดี มันต้องเกิดจากการที่คุณเป็นคนที่เข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้ง เพราะเมื่อคุณเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งมากเท่าไหร่ เท่ากับว่าคุณก็จะเข้าใจคนอื่นได้ลึกซึ้งมากเท่านั้นค่ะ และถ้าคุณรู้สึกติดขัดในความสัมพันธ์กับใครที่อยู่ใกล้ตัวคุณ ให้ลองถามตัวเองก่อนว่า สิ่งนั้นมันสะท้อนอะไรบางอย่างในใจคุณหรือเปล่า สภาพแวดล้อมอย่างที่3ที่เราควรต้องสำรวจและปรับปรุงนั่นก็คือ สภาพแวดล้อมภายในจิตใจค่ะ เพราะว่านี่คือระดับของความคิด ตัวตน และพลังงานภายในของคุณ โลกของคุณไม่ใช่สิ่งที่มันเป็น แต่มันคือสิ่งที่คุณเป็นค่ะ ถ้าคุณไม่สามารถฝึกขอบคุณแม้ในช่วงที่รู้สึกแย่ คุณก็จะไม่สามารถขอบคุณได้แม้ในวันที่มีชีวิตที่ดี และถ้าคุณไม่ควบคุมความคิดตัวเอง ไม่พยายามคิดใหม่เวลาที่รู้สึกติดขัด และบอกตัวเองว่า ฉันรู้สึกมีพลัง ฉันรู้สึกร่ำรวย รู้สึกเปิดกว้าง ต่อให้ยังไม่รู้สึกตอนนี้นะคะ มันก็ต้องเริ่มจากการพูดออกมาก่อนค่ะ และถ้าหากคุณไม่มีแนวทางทางจิตวิญญาณ หรือไม่มีวิธีเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณ คุณก็จะยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวและเหงากับทุกสิ่งที่คุณกำลังไล่ล่า ดังนั้นการทำตามขั้นตอนเหล่านี้เพื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคุณ คุณก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการการหลุดพ้นค่ะ แต่หลังจากที่คุณจัดสภาพแวดล้อม3ข้อนี้ไปแล้วนะคะ เราก็ผ่านขั้นตอนที่3มาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องมีเชื้อเพลิงที่จะเพิ่มในการลงมือทำ ซึ่งเราจะนำคุณเข้าไปสู่ขั้นตอนที่4ค่ะ คือการปกป้องพลังงานของคุณ คุณจะไม่สามารถทำมากขึ้นได้ ถ้าคุณไม่มีพลังงานมากพอ ก็เหมือนกันกับรถยนต์ที่ไม่สามารถจะวิ่งไกลได้มากกว่านั้น ถ้าหากว่าไม่ได้เติมน้ำมัน พลังงานของคุณก็มีผลต่ออารมณ์ของคุณเช่นเดียวกันค่ะ คนจำนวนมากรู้สึกว่าตัวเองติดขัด เพราะว่าพวกเขาเต็มไปด้วยความสงสัยในตัวเอง แดนบอกว่าคนจำนวนมากรู้สึกแบบนั้น และตัวเขาเองก็เคยเป็น เขาเคยรู้สึกว่าตัวเขาเองไม่คู่ควร มันเป็นภาวะหนึ่งที่เขาเรียกว่า imposter syndrome นะคะ ภาวะนี้คือภาวะที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง หรือเก่งไม่จริง หรือไม่คู่ควรกับความสำเร็จที่ได้มา แม้ว่าความจริงแล้วเนี่ย ตัวคุณอาจจะมีความสามารถจริงๆก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แดนเขาก็เลยบอกว่าตัวเขาพอรู้สึกแบบนี้ เขาจึงค้นพบว่าระดับพลังงานของตัวเขาและความสัมพันธ์โดยตรงกับความสำเร็จของเขาเนี่ย เขาจึงวิเคราะห์ได้ว่ามันมี 3 ตัวช่วยในการเสริมพลังงาน ที่จะทำให้คุณโฟกัสและมีแรงขับ หรือเรียกได้ว่ามีไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อแรกก็คือการให้ความสำคัญกับการออกแรง ซึ่งเขาบอกว่าการใช้พลังงานจากร่างกายมันจะช่วยปรับให้จิตใจสงบ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายก่อนทำสิ่งสำคัญเสมอเนี่ย มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าร่างกายพร้อมแล้วจิตใจมันจะตามมา ตัวเสริมพลังงานอย่างที่สองที่แดนแนะนำก็คือ การวัดสัดส่วนสารอาหารของคุณ มันง่ายมากที่คนอยากจะเปลี่ยนแปลงร่างกายนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่รู้เรื่องโปรตีน ไม่รู้เรื่องคาร์บ ไม่รู้เรื่องไขมันในแต่ละวันสำหรับการที่จะตั้งเป้าหมายของตัวเอง คุณไม่รู้เรื่องพวกนี้ มันก็เหมือนการที่คุณพยายามขับรถไปโดยไม่มีแผนที่ คุณก็จะลดน้ำหนักแบบผิดๆ หรือการได้สารอาหารไม่ครบ มันก็จะทำให้ร่างกายของคุณไม่มีความแข็งแรงเพียงพอ ตัวช่วยเสริมพลังงานข้อที่ 3 ก็คือการพักฟื้นร่างกาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องจริงจัง เขาบอกว่าพักฟื้นไม่ใช่แค่การนอนเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการที่คุณจะต้องรู้จักวิธีปล่อยวาง เช่น การปิดโทรศัพท์มือถือก่อนเข้านอน มันคือการหยุดทำงานในตอนที่ถึงเวลาเลิกทำงานค่ะ บางครั้งเป็นการบอกกับตัวเองว่าเราพอแล้วสำหรับวันนี้ บางคนเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ไลน์เข้าตลอดทั้งคืน หรือส่งงานกันแม้กระทั่งเวลาตีหนึ่งตีสองแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะยังมีสิ่งที่ต้องทำ หรือแม้ว่าคุณจะยังรู้สึกว่าทำได้ไม่เสร็จทั้งหมดก็ตาม แต่มันเป็นทักษะหนึ่งที่เราจะต้องบอกตัวเองว่าเมื่อไหร่ควรหยุด เพราะว่าการฟื้นตัวที่ดีทำให้คุณกลับมาทำงานได้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นในวันถัดไปค่ะ เราผ่านมาทั้งหมด 4 ขั้นตอนหลักๆนะคะ ในการปลดล็อกตัวเองเมื่อเรารู้สึกว่าชีวิตมันติดอยู่กับที่นะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งขั้นตอนแรกคือการเคลียร์ความคิดให้ชัดเจน ขั้นตอนที่ 2 ยกระดับตัวตนของคุณ ขั้นตอนที่ 3 เปลี่ยนสภาพแวดล้อม ขั้นตอนที่ 4 ปกป้องพลังงานของคุณ ซึ่งถ้าคุณทำตามทั้ง 4 ขั้นตอนข้างต้นนี้แล้วเนี่ย คุณก็จะเปลี่ยนจากความรู้สึกติดขัดมาเป็นการมีแรงผลักดันแบบไม่หยุดยั้งเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณเริ่มเห็นความคืบหน้าในชีวิตอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณจะเริ่มเชื่อในตัวเองอีกครั้งค่ะ เราไปสู่ขั้นตอนที่ 5 กันค่ะ แดนบอกว่าขั้นตอนนี้คือการสร้างแรงส่งตัวเองด้วยชัยชนะเล็กๆค่ะ จะขอยกตัวอย่างเรื่องของสุขภาพนะคะ บางคนอาจจะมีน้ำหนักขึ้นขึ้นลงลง ติดต่อกันขึ้นบ้างลงบ้าง แต่ถ้าคุณมีน้ำหนักเป้าหมายที่อยากจะถึงอยู่แล้วนะคะ แดนบอกว่ามี 3 เคล็ดลับให้คุณสร้างแรงส่งเพื่อที่จะได้ชัยชนะเล็กๆนะคะ เคล็ดลับข้อแรกก็คือการสร้างสถิติแบบต่อเนื่องค่ะ สถิติคือการที่เราทำอะไรบางอย่างอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 7 วันติดกัน การประกาศเป้าหมายของคุณให้คนอื่นได้รู้ มันจะเป็นการที่จะช่วยให้คุณมีแรงผลักดันเพิ่มขึ้นค่ะ ข้อ 3 คุณต้องเรียนรู้ที่จะพูดว่าไม่ แดนบอกว่ายิ่งคุณเติบโตมากเท่าไหร่ คุณยิ่งต้องพูดว่าไม่หรือปฏิเสธให้มากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเคลียร์พื้นที่ในชีวิตของตัวเอง เพื่อจะได้มีพื้นที่ว่างสำหรับการเติบโตและการพัฒนาตัวเองค่ะ ผ่านมาถึง 5 ขั้นตอนแล้ว ถ้าคุณยังรู้สึกว่ามันยังติดขัดอยู่อีก ก็มีขั้นตอนที่ 6 ค่ะ คือการยกระดับการเดิมพันของคุณ ถ้าคุณได้ประกาศเป้าหมายของคุณให้กับคนอื่นได้รู้แล้ว เพราะฉะนั้นการที่คุณตั้งเป้าหมายโดยมีเดิมพันหรือมีรางวัล มันจะทำให้คุณสร้างผลลัพธ์ได้ดีกว่าการที่ไม่มีเดิมพันและไม่มีรางวัลค่ะ บางคนอาจใช้การเพิ่มพลังด้วยการให้รางวัล ตั้งรางวัลเล็กๆ เพื่อให้กำลังใจระหว่างทาง ตัวอย่างของแดนเขาก็จะให้รางวัลเล็กๆสำหรับครอบครัว โดยที่ครอบครัวเขาก็จะมีส่วนในการร่วมมือด้วย อย่างเช่น ถ้าหากเขาทำสำเร็จ เขาก็จะได้ทริปไปพักผ่อนกับครอบครัว เพราะฉะนั้นครอบครัวก็จะคอยถามเขาอยู่เสมอว่า แผนหรือเป้าหมายที่เขาทำไว้เนี่ยไปถึงไหนแล้ว มันจะทำให้ครอบครัวมีส่วนช่วยในการผลักดันให้เขาอยากจะทำให้สำเร็จเพื่อจะได้ไปใช้ทริปพักผ่อนอยู่ด้วยกันค่ะ แต่ถ้าหากใครไม่ได้ชอบเรื่องรางวัล อาจจะเป็นการวางเดิมพันก็ได้ เพราะการเดิมพันบางครั้งมันเป็นความเจ็บปวดอย่างหนึ่ง สมมุติว่าคุณใส่เงินเดิมพันไว้ว่าคุณจะทำเป้าหมายอย่างหนึ่งให้สำเร็จ แต่ถ้าคุณทำเป้าหมายของคุณไม่สำเร็จ คุณก็จะต้องเสียเดิมพันบางอย่างให้กับสิ่งที่คุณไม่ชอบหรือไม่อยากจะทำค่ะ แต่ถ้าไม่ว่าจะใช้รางวัลล่อใจก็แล้ว หรือว่าการเดิมพันก็แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังติดอยู่กับการผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ ก็ลองไปขั้นตอนที่ 7 นะคะ ขั้นตอนนี้แดนบอกว่าเป็นการเปลี่ยนการผัดวันประกันพรุ่งให้ทำเงินได้ค่ะ ฟังดูแปลกๆนะคะ เขาบอกว่าตอนสมัยที่เขาเริ่มหัดเขียนโค้ดใหม่ๆนะคะ เขาก็สังเกตว่าตัวเขาจะใช้เวลาในการเขียนโปรแกรมเนี่ย เวลาตอนที่เขาไม่อยากทำการบ้าน ไม่อยากทำความสะอาดห้อง เขาก็จะหันไปเขียนโค้ด มันก็เลยกลายเป็นระบบที่ทำให้เขาบอกกับตัวเองว่า ทุกครั้งที่เขาผัดวันประกันพรุ่ง เขาจะต้องได้เงิน และนั่นคือชีวิตที่ดี ลองเทียบง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เหมือนตอนสมัยเรียนนะคะ มีวิชาที่คุณชอบกับวิชาที่คุณไม่ชอบนะคะ วิชาที่ชอบเนี่ย คุณก็จะนั่งเรียนแบบไม่ได้สนใจเวลาเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณรักงานที่ทำ คุณก็จะไม่มีวันต้องทำงานเลยสักวันเดียว ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าเรามีความสุขที่ได้ทำ เราก็จะไม่รู้สึกว่าตัวเองทำงานค่ะ เขามี 4 ทักษะที่จะเปลี่ยนการผลัดวันประกันพรุ่งให้กลายเป็นรายได้ค่ะ ข้อ 1 คือ ทักษะที่มีคุณค่า เลือกสิ่งที่คุณชอบ เช่น คุณชอบการขาย คุณชอบการออกแบบ หรือว่า AI ฝึกให้เก่ง เพราะว่าคนจะจ่ายเงินให้คุณตามสิ่งนั้นค่ะ ข้อ 2 สร้างสินค้า ใช้ทักษะของคุณในการสร้างผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ จะเป็นบ้านน้องหมาน้องแมว หรือการสร้างอะไรก็ได้ ของที่คุณสร้างขึ้นมาเอง มันจะให้ความรู้สึกว่าคุณได้มอบอะไรบางอย่างให้กับโลกนี้ค่ะ ข้อ 3 การเพิ่มความรู้ อ่านหนังสือหรือเรียนรู้เพื่อถ่ายทอดให้คนอื่น คุณจะจดจำและเข้าใจสิ่งนั้นได้ลึกขึ้นค่ะ และก็ยังสร้างชุมชนของคนที่เรียนรู้เรื่องเดียวกันได้ด้วย ข้อ 4 สร้างผู้ติดตาม การแบ่งปันความรู้หรือเรื่องราวของคุณให้กับคนอื่นฟัง มันอาจจะเป็นการให้กำลังใจ และเมื่อคนรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าต่อคนอื่น มันจะเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากๆค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ 8 ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ แดนบอกว่าการลงมือทำแบบไม่ต้องคิดว่ามันเพอร์เฟกต์ สิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากติดอยู่กับความกลัว กลัวว่าจะตัดสินใจผิด แต่ปรัชญาของเขาก็คือตัดสินใจไปเลยแล้วค่อยทำให้มันถูกทีหลัง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรก่อน ให้ถามตัวเองว่าก้าวสำคัญที่ถัดไปที่ควรทำคืออะไร แดนเคยคุยกับเด็กคนหนึ่งตอนที่เข้าค่าย King's Club เขาบอกว่าเขาอยากเป็นผู้รับเหมาสร้างบ้าน แดนก็เลยถามเขาว่าแล้วอะไรที่ทำให้เขายังไม่เริ่มทำในตอนนี้ เขาตอบแดนว่าก็ยังไม่มีลูกค้าไม่มีคนงาน และผมก็ยังเป็นแค่เด็ก แดนก็เลยบอกเขาว่าถ้างั้นขายบ้านหมาก่อนเลยดีไหม เขาก็เลยคิดตามแล้วจึงตอบกับแดนว่า ถ้าแบบนั้นก็ทำได้เลยคืนนี้ นี่แหละค่ะก้าวสำคัญถัดไปเริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุดที่ทำได้ทันทีก่อน อีกข้อหนึ่งที่แดนมักจะบอกเสมอว่าเป็นคติประจำตัวของเขา คือการทำไปเลยและไม่ต้องรอให้มัน perfect ทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นเวอร์ชั่น 10.0 ของตัวเองก็คือตัวตนที่ดีที่สุด ลองคิดดูว่าในช่วงเวลาที่คุณมืดมนที่สุด คุณอยากได้ใครมาช่วย ใครคือตัวคุณในเวอร์ชั่นที่คุณต้องการในตอนนั้น เพราะฉะนั้นจงเป็นคนคนนั้นและแบ่งปันคนคนนั้นให้โลกได้รับรู้ คุณอาจยังไม่รู้สึกสำเร็จในวันนี้ค่ะ และนั่นคือเหตุผลที่คุณรู้สึกติดขัด แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันยังมีคนอีกมาก ที่บางทีเขาอาจจะอยู่ห่างจากคุณเพียงแค่ไม่กี่ก้าว และเขาก็รอให้คุณช่วยเหลือเขาอยู่ คุณไม่ใช่คนขี้เกียจหรอกค่ะ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แสดงว่าคุณมีวินัยและมีความพยายาม แค่คุณยังไม่ได้ลงมือทำ เริ่มตอนนี้เลยนะคะ เขียนทุกอย่างออกมา กลับไปฟังขั้นตอนที่1ใหม่ก็ได้นะคะ เอาทุกอย่างออกมาจากหัวคุณ เริ่มลงมือทำกับรายการนั้นๆ และพอคุณลงมือความมั่นใจก็จะตามมาค่ะ และความมั่นใจจะเกิดจากการรักษาสัญญาที่คุณให้ไว้กับตัวเอง ทำขั้นตอนทั้งหมดนี้ทุกวันทุกเช้า รับรองว่าในอีกไม่กี่เดือน อาจจะมีใครบางคนกลับมาคอมเมนต์ใต้นี้ว่าชีวิตได้เปลี่ยนไปแล้ว